คิดว่าอยากมาเฮ็ดให้มาโลดลงมือไว้ก่อน ถ้าบ่ลงมือทำก็บ่พ้อความสุข
ครับผม
ยังบ่รู้หรอกว่ามันสิเป็นจั่งใดให้เราแต่ว่าเราเห็นมันออกหน่วยเราก็มีความสุขแล้วล่ะ
ครับผม
ไปเห็นของเพิ่นก็อยากได้คือเพิ่นเด้อยู่สวนเราสิเฮ็ดได้บ่เพิ่นบ่น้อแม่นบ่ล่ะกินอาหารอยู่บ้านสวนเพิ่นก็คือจั่งมีความสุข
โอ้ ครับ ครับ
อ้าวเราสิเฮ็ดได้คือเพิ่นบ่น้อว่าซั้นว่า เอาลองเบิ่งว่าซั้น
ครับเป็นไดแม่บ้านกับการรอคอยเฮา3 ปีกว่า
ก็ ว่าจั่งใดก็คือสุขนั่นล่ะมาก่อน
ครับผม ได้เห็นแล้วก็นี่แหละคือความสุขของเฮา
ได้เห็นเนี่ยคือความสุขของเรามาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผมแม่เพิ่นจะปลูกบักพร้าวและก็เฮ็ดสวนผสมผสานนะครับเนาะพิกัดแปลงนี่ก็อยู่บ้านหนองแวงนะครับเด้อตำบลหนองแวงอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นนี่ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมแม่ชื่อแม่หยังน้อ
อ๋อแม่อมรแดงหล้าจ้า
ครับผมตรงนี้คือเป็นแปลงที่สองของแม่
แปลงที่สองค่ะแปลงที่สอง
ครับผมแปลงที่สองเฮานี่ประมาณจักไร่ครับแม่อยู่นี่
ของแม่เองนี่2 ไร่กว่า
โอ้2 ไร่คือกัน
ค่ะ2 ไร่กว่า
ครับ เป็นสองแปลงสองฝั่งบ่แม่
เป็นสองแปลงไอ้ฝั่งนี้จะเป็นของพี่ชายค่ะ
อ๋อแต่ว่าแม่ก็เป็นผู้ดูแลคือเก่า
ค่ะผู้ดูแลคือเก่า
ครับ โอ้เริ่มนี่ประมาณ จักปีแม่ ป่าพร้าวเฮาฟังทางนี่
เหมือนกันค่ะ 2 ปีไอ้ 3 ปี2
โอ้
เดือนค่ะ3 ปี 2 เดือน
3 ปี 2 เดือนซ้ำกันแต่ว่าทางนี้
ค่ะ แต่ว่าทางนี้จะได้หมากได้ผลกว่า
ได้ผลกว่า ครับ ตรงนั้นมันชุ่มแห้งบ่แม่
มันชุ่มแห้ง้
โอ
ช่วงหน้าฝนเดือน9เดือน10อะน้ำมันหลายจะโป่งกว่าค่ะ
ครับ เป็นคลองใส่หันเลย
แม่นแม่นแม่น
<laughs> แม่ครับบานนี้
อันนี้ดินเพิ่นโป่ง
โอ้ออกหน่วยเลยตัวแม่ทั้งนี้
ออกหน่วยแล้วค่ะ
ครับผมป้าแม่เฮาเบิ่งข้างในเนี่ยครับ
เอาเลยจ้า
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ โซนทางนี้ เป็นบักพร้าวพันธุ์หยังแม่นี่
อันนี้ก็ก้นจีบบ้านแพ้วนะคะ
โอ้ก้นตีบบ้านแพ้วคือกัน
แต่ว่าส่วนมากมันจะได้ร่วมมาน่ะนะจ๊ะ
ครับ
มันจะว่าก้นจีบเสมอไป
โอ้เฮาปลูกประมาณจักต้นแม่อยู่นี่
อยู่นี่สวนบนนี่ของแม่นี่92 ต้น
โอ้ปลูกนี่92ต้นเลย
จ้ะ92 ต้นแต่ว่ายังบ่ทันหมดอ่ะที่ยังมีเหลืออยู่ก็สิเอาพวกนั้นแหละเอาที่ชำไว้น่ะก็ขึ้นมาปลูกต่อ
ครับผม โอ้ยังมีเหลืออีก ครับ 92ต้นนี่เพิ่นออกผลผลิตทั้งเบิดแล้วบ่แม่
ก็ แทบจะหมดแล้วออกจันทร์แทบจะหมดแล้ว
โอ้ ครับผม เพราะว่าตกมาปีนี้ก็คือเริ่มออกจันทร์ทั้งเบิดแล้ว
แม่นค่ะแม่นแม่น
ครับ โอ้เฮาเริ่มมีรายได้จากนี่ที่ท่านแม่นี่
ก็ยังบ่ทันถือว่าเป็นรายได้เพราะว่าเราบ่ทันได้ขาย
อ๋อ
ได้กินได้ชิมได้กินนำพี่น้อง
ครับโอ้ช่วงนี้ก็คือเฮา ยังเอาไว้แต่ซิมก่อน
แม่น
อันดับแรก
อันดับแรกก็คือได้ไปทำบุญ
โอ้ครับผม
ทำบุญกับญาติพี่น้องลูกๆหลานๆมาน่ะค่ะ
โอ้ช่วงนี้ก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่น
ครับ เพราะเพิ่นออกผลผลิตหลายๆแล้วเฮาก็จังจะขายจำหน่าย
แม่นค่ะ
ครับผม นี่เด้อครับพี่น้องเด้อของ
นี่เพิ่นก็เพิ่งจะเริ่มออก นี่แหละปัญหาของเพิ่นคือร้อนๆเมื่อกี้นี่เพิ่นไปแววนี่นะ
โอ้ร้อนๆเรื่องหันนี่ก็ ใบหยอลงคือกันบ่แม่
เสียหลายเลยแหละ
โอ้
หน่วยใหญ่แล้วก็ร่วง
ปีนี้ผัดแล้งแห้งเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นแล้งแรง
ครับ
ก็ใช้ก็รดน้ำมันน่ะสายยางนั่นแหละรด
ครับผม เฮาก็ปลู
แต่ว่าเพิ่นก็ยัง
กระยะส่ำกันกับผุ่นเลยฝั่งผุ่นเลย
แม่นค่ะแม่นแม่นระยะเดียวกัน
แต่ว่าทางนี้ผัดได้ผลดีกว่าเนาะแม่เนาะ
ดีกว่าเพราะว่าดินเขาโปร่ง
อ๋อดินจะโปร่งต่างกันนะครับ
แบบว่าดินบ่อุ้มน้ำ
ครับ
เป็นพื้นนาเป็นพื้นนามันก็เลยบ่ได้
ห่วยแม่มีฮอดเห็ดตัวนี่
เห็ดอยู่นำอันนี้นะเห็ดไอ้
<laughs> โอ้เห็ดอยู่นำป่า
เห็ดนำป่าเฟืองเรานี่
ตรงนี้แต่ก่อนนี่เป็นป่าแบบใดแม่นี่
เป็นป่า เริ่มแรกแต่แม่ยังเด็กน้อยอยู่พู้นเฮ็ดป่าปอ
โอ้ป่าปอก่อน
ปลูกปอสมัยแม่ยังเป็นเด็กน้อยนะ
ครับ เริ่มแรกบ่แม่
เริ่มแรกแม่
ครับผม
บัดทีนี้บ่ได้เฮ็ดอยู่ร่วม30ปี
ครับ
เป็นป่าสูงใหญ่
ปล่อยเป็นป่าใหญ่เลย
แม่น
ครับบาด
บัดทีนี้ก็มาเอาป่าลงแล้วก็ปลูก เพิ่นก็เลยมีดินแบบสะสมอาหารไว้
ครับผมโอ้ตรงนี้ก็คือเราบ่ได้ถมที่เลย
บ่
โอ้
ได้ถมที่เป็นที่ป่าของเพิ่นโดย
ครับ
ธรรมชาติของเพิ่นน่ะค่ะ
โอ้ข้อดีของเรานี่ก็คือเป็นป่าธรรมชาติเลย
แม่นแม่นแม่น
โอ้ป่าแบบข้างๆกันจั่งซั้นบ่แม่
ไอ้อันนั้นคือเพิ่นปลูกยาง
โอ้โอ้ป่ายาง
ป่ายาง เมื่อก่อนนี่ก็เป็นป่าโล่งๆแบบนี้
ครับ
สมัยก่อนน่ะเป็นป่าโล่งอย่างงี้แหละป่าเราเฮ็ดป่าปอเนาะ
ครับผม ครับ
บัดทีนี้บัดเราบ่ได้ทำสวน คือของเพิ่นเนี่ยเราก็มันก็สิขึ้นป่าไม้
อืม ครับผม
ป่าต้นไม้ เริ่มออกแต่ว่ายังบ่ทันได้ผลรู้สึกว่าสิเป็นบักพร้าวหลอด
อ๋อ ครับ โอ้ยังบ่ทัน
แบบว่ามันเจอแล้งหลาย
โอ้บ่พอน้ำ
มันเหมือนจะบ่พอน้ำหั้นล่ะ
ครับผม
แล้งแรงโพด นี่แหล้วเพิ่นร่วงลงมานี่เห็นบ่
ครับ โอ้เพิ่นติดแล้วเพิ่นก็ร่วงบ่แม่
หน่วยใหญ่แล้วเพิ่นก็ยังร่วง หน่วยร่วงลงเนี่ย
ระยะห่างนี่เด้แม่บ้านเราเฮ็ดจั่งใดนี่ครับผมระยะห่างของเรา
ระยะห่างก็คือกัน
ส่ำกัน
5 คูณ 6
ครับ5คูณ6เลย
บางหม้องก็6คูณ 6แล้วแต่
ครับ เราปลูก
ระยะ
เราปลูกห่างๆไว้นี่เพื่อเพิ่นต้นใหญ่บ่แม่
เพื่อนี่แหละก้านเพิ่นสิมาชนกันนี่
อ๋อครับผม
เพิ่นว่าถ้าปลูกถี่ไปกว่านี้ย้านมันสิสูงแข่งกัน
อ๋อครับ
มันสิบ่ออกหน่วยมันสิสูงแข่งกันขึ้นไปว่าซั้น
ครับผม
เราก็บ่รู้เนาะอันนี้ก็มือใหม่
ครับ
มือใหม่หัดขับ <laughs>
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับโซนทางนี้ของแม่เริ่มแล้ว เริ่มจะออกหน่วยออกจันทร์ได้ผลผลิตแล้วเนาะแม่เนาะ
เริ่มว่ามัน80 90อะล่ะที่เพิ่นออกจั่น้เนี่ย
อู ครับ เป็นไดแม่บ้านกับการรอคอยเฮา3 ปีกว่า
ก็ สุก <chuckles> <laughs> ว่าจั่งใดก็คือสุขนั่นล่ะมาก่อน
ครับผม ได้เห็นแล้วก็นี่แหละคือความสุขของเฮา
ได้เห็นเนี่ยคือความสุขของเรามาแล้ว
ว่าตั้งแต่ปลูกแล้วเห็นผลผลิตนะแม่เนาะ
หยาดเหงื่อแรงงานก็คือเมื่อยๆก็มาเห็นจั่งซี้ก็ชื่นใจแล้วล่ะ
อืมครับผม
นี่ล่ะ ช่วงเราอันนี้เราก็ปลูกกล้วยไปนำมันก็ได้ขายกล้วยนั่นล่ะก่อน
ครับ โอ้โอ้ก่อนเฮาอยู่ในกรุงเทพเฮาก็ต้องมาวางแผนไว้ก่อนจั่งซี้ก่อน
แม่นค่ะ แม่นแม่นแม่น
ครับ
เฮ็ดเราอยู่โซนทางแม่อยู่บางแคเนาะไปอยู่พู้น33ปี
ครับ อู้ไปเฮ็ดงาน
อยู่บางแคน่ะจ้ะเฮ็ดงาน33ปีก็ออกทางวัดไร่ขิง
ครับผม
ออกทางพู้นน่ะ ส่วนมากออกทางนครปฐมหลาย
ครับ
ไปเห็นของเพิ่นก็อยากได้คือเพิ่นเอ๊อยู่สวนเราสิเฮ็ดได้แบบเพิ่นบ่น้อแม่นบ่ล่ะ
โอ้ ครับ คิดคือกันแม่นบ่แม่
เออเราก็คิดไปว่าอยู่โซนทางกรุงเทพทางพู้นก็ไปเที่ยวแต่ทางพู้นเนาะ
อืม
เพิ่นคือมีสวนบักพร้าวไปกินอาหารอยู่บ้านสวนเพิ่นก็คือจั่งมีความสุข
โอ้ ครับ
อ้าวเราสิเฮ็ดได้คือเพิ่นบ่น้อว่าซั้นว่า เอาลองเบิ่งว่าซั้น
ครับ ก็เลยตัดสินใจบ่แม่
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาป่าลง
อืม
มาก็มาปลูก
ครับผม เพราะว่าเราแนมเห็นพื้นที่ของเราแล้ว
แม่น
ว่ามันว่างเปล่า
แม่นก็นี่ล่ะก็เฮ็ดนำกันชวนกันเฮ็ดนี่
อืม
ของพี่ชาย
ครับ
ของอันนี้จั่งเป็นของแม่ผู้เดียวนี่ฝ่ายนี้นะ
อืมครับ โซนทางนี้ก็สิ2ไร่บ่แม่
2ไร่กว่าอยู่
2ไร่กว่าเด้อครับเด้ออยู่นี่ก็คือป่าพร้าว4ไร่เนาะแม่เนาะ 4ไร่กว่าครับผม
จ้ะ เออ
เพราะว่าแบ่งครึ่งกันกับพี่ชายเพิ่น
อยู่นี่บ่สี่เดี๋ยวเด้ออันนั้น4 5 6เกือบ6ไร่
โอ้เกือบ6 ไร่
นี่เราขึ้นมาว่างหั้นนี่เกือบ 6ไร่นี่แม่นเบิดนี่
ครับ ครับผม บานระบบน้ำป่าพร้าวเรานี่เด้แม่บาน
นี่แหล้วนี่ไดตัวนี้ล่ะ
โอ้ใช้ได้คือกันบ่แม่
ไดคือกัน
เราบ่ได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เลย
บ่เพราะว่ามันก็บ่เชิงว่ามันสิเสียค่าไฟหลาย
อ๋อ ครับผม
เดือนละ300กว่าบาท400กว่าบาท
ครับ
ก็เบิ่งแล้วเพิ่นก็ผลผลิตก็ว่าแม่นออกแทบทุกต้นเลยเดะ
ครับ อู้นี่กำลังออกจันทร์อีกตัวนี้แม่ เบิ่งครับพี่น้องครับ อู้ออกจันทร์อีกแล้วถูกฝนบ่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ช่วง
นี่ล่ะคิดว่าพวกนี้ล่ะสิเหลือนี่
ครับ
เพิ่นออกมาถูกจังหวะมีฝนนี่
ช่วงแล้งว่าหั้นเราได้รดน้ำบ่แม่บาด
โหดโหดโหดนี่ล่ะใช้ระบบสายยาง
โอ้ ลากสายเลย
ลากสาย
ครับผม
ลากสาย เนี่ยเข้ามานี่ก็คือสองแถวทางนี้ก็สองแถว
ครับ โอ้ ของแม่นี่ป่าพร้าวแม่เฮ็ดสามแถว
สามแถวค่ะ
สามแถวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับผม
สามแถว
ป่าพร้าวนี่ประมาณนี้มณฑลพอดีบ่แม่
อันนี้แม่นบ่มณฑลบ่มันก็สิเป็นผืนผ้าเดะ
อืม ครับ โอ
เป็นผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะว่ามันจะยาวขึ้นมา
้ ครับ อู้ยังยาวไปพู้นอีกเนาะแม่เนาะ
ยาวนี่เพิ่งได้ครึ่งเดียว
<laughs> ก็ได้ครึ่งเดียวเด้อพี่น้องเด้อป่าแม่เฮาย่างไปเบิ่ง
จ้ะ
เบิ่งครับผมบ่แม่นใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ2ไร่กว่าพุ่นนะครับพุ่
อันนี้ไอ้ฝั่งนี้2ไร่กว่าแต่ว่าทางนี้อีกรวมทั้งหมดนี่เกือบ6ไร่
นย่างมาจากพุ่นเลย โอ้ ครับผม รวมทั้งเบิดสวนนี่6ไร่เด้อครับเด้อ
นี่ล่ะเกือบ6 ไร่
ระบบน้ำของเรานี่ก็ต่อ สปริงเกอร์ไว้ก็มีฝั่งนั้น
มีนี่ฝั่งทางนี้สปริงเกอร์สองล็อก
อ๋อครับ
ล็อกทั้งพุ่นมาฮอดนี่ล่ะสปริงเกอร์
ครับ
บ่ซั้นมันบ่ไหว
โอ้ก็ซั่น บ้านนี้แม่ดูแลกับไผแม่บ้านสวนเฮาหลายๆจังซี่
ระยะแรกมาถึง3ปีนี่พี่ชายดูแล
อ๋อครับช่วงนั้น
เพราะว่าที่รดน้ำนี่ระยะแรกนี่สิเป็นต่อสปริงเกอร์คือกันหมด
ครับผม
ก็เลยเพิ่นก็เลยดูแลได้แต่ว่าตกมาปีนี้แล้งแรงก็เลยมาเปลี่ยนเป็นสายยางฝั่งนี้
อืมเพิ่น ครับ เลยแยก
ฝั่งของแม่เลยได้เปลี่ยนเป็นสายยาง
สายยางหดไปเลย
ใช่แต่เหลือสปริงเกอร์อยู่สองสวน
ครับผม
นอกนั้นรื้อสปริงเกอร์ออกหดเป็นสายยาง
อืม ยังยาวไปพุ่นเด้อครับเด้อ
ยังยาว <laughs> ทางนี้มันก็ถ้ามีสวนนี่ล่ะที่ได้ตั
<laughs> ครับ
ดลูกหลาย
โอ้สวนนี้ก็ปลูกพร้อมกันบ่แม่
ปลูกพร้อมกันหมดเลย
ครับแม่ครับบ้านเฮาปลูกบักพร้าวนี่ เพิ่นเคยกลายพันธุ์บ่แม่
มีนะมี
มีบ่แม่
มีต้นที่กลายพันธุ์ยังบ่ทันออกจันทน์
อ๋อ โอ้กลายพันธุ์นี่ก็คือบ่ออกจันทน์
จ้ายังบ่ทันออกจันทน์
อืมบ่แม่นว่าเฮาจะได้ พันธุ์บ้านแพ้วทั้งเบิด
แม่น
โอ้นี่ครับพี่น้อง
ต้นใหญ่ๆน่ะยังบ่ทันออก
อืมเฮาสังเกตได้เลยบ่แม่
เพิ่นแบบมันใหญ่แรงอะนะ สังเกตได้เดะเพราะว่า
ครับ
มันจะใหญ่ผิดปกติอยู่
โอ้
แล้วก้านมันจะยาว
โอ้คือสองต้นนี่บ่แม่นี่
ใช่ๆแม่น
แถวนี้เนาะนี่เนาะ อ๋อ
คือ น้ำหอมเนี่ยเพิ่นจะก้านสั้น
ครับโอ้จั่งซั้นบ่แม่
ถ้าตัวกลายนี่เพิ่นจะก้านยาว
โอ้นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่ง
อันนี้อะเนี่ยๆจั่งซี้ล่ะเนี่ย
ความแตกต่างเนาะแม่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวพี่น้องหลายคนก็สิว่าแตกต่างกันจั่งใด นี่ครับคือ
<chuckles> นี่แหละช่วงก้านเพิ่นจะสั้น
บ้านแพ้ว โอ้เบิ่งก้านได้เลย
แม่นเนี่ยเห็นบ่น่ะเพิ่นร่วงอะนะเพราะว่าแล้งแรงหลายนั่นน่ะร่วงใหญ่ๆแล้วก็ร่วง
ครั บๆอ๋อด้วงออก นี่คือบ้านแพ้วของแท้
ใช่ค่ะใช่
แต่ว่านี่โอ้
นี่เห็นบ่เนี่ย
แตกต่างเนาะแม่เนาะ
นี่ต้นกายนี่ พันธุ์มาจากสวนเดียวกัน
สวนเดียวกันเลยแต่ว่าก็ไกลอีก
ใช่ค่ะ มีกาย
นี่ครับพี่น้องเบิ่งอู้ยาวแตกต่างอีหลีตัวละครับ นี่เบิ่งได้เลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
ห้วยหลายต้นอยู่ตัวแม่นี่
หลายหลายต้นอยู่เนี่ย
กลายพันธุ์แต่ว่าก็สามารถขายละได้คือกันเนาะแม่เนาะ
ได้ๆๆ
ครับผมอู้ยังดกเด้อครับพี่น้องเด้อ
ยังพอมีนี่คือตัดสวนนี่ได้ตัดขายแล้ว
โซนข้างใน แม่ครับบ้านนี้ ปัญหาของป่าบักพร้าวเฮานี่มีบ่แม่ ปัญหาหลักๆของเฮานี่
ปัญหาหลักๆมันก็บ่มีก็ทั่วๆไปน่ะค่ะเพราะว่าฝนตกมาก็เกิดหญ้าธรรมชาติแบบนี้แหละ
อืม ครับผม บ่มีด้วงมีหยังมารบกวนบ่แม่
ถามว่าด้วงบ่ มีมาน้อยๆแต่ว่าบ่ถึงกับว่าต้นตาย
อ๋อบ้านนี้วิธี
บ่ถึงกับว่าต้นตายหลาย
รักษาเฮานี่จั่งใดแม่บัด
มีเกลือกับทรายค่ะ
อ๋อ
ลูกเหม็น
ครับ
เอามาหว่านใส่คอ
โอ้ห้อย โอ้
หว่านใส่ข้อ
ครับ
บักพร้าว
โอ้ โยนไปหั่นเลยลูกเหม็น
จ้า ลูกเหม็นก็แขวนเลย ใส่ขวดแขวนไว้เลย
โอ้นี่บ่แม่ อ๋อ
นี่แหละแขวนใส่ขวดไว้นี่แหละ
นี่ครับ
แขวนไว้เลย
โอ้ เวลาเบิดเฮาก็เอามาตื่มใส่
แม่น เวลาหมดเฮาก็เอามาตื่มใส่
แต่ว่าทรายเฮาเอามาใส่ต้น
แม่น
ครับผม เพราะว่าหลายๆ สวนก็เจอปัญหาด้วงเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
ถ้าปลูกพร้าวนี่คือปัญหาหลักนี่ก็
แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาปีนี้รู้สึกว่าสิเป็นแมงดำหนาม
อ๋อ แบบใดแม่บาด
แมงดำหนามมันจะกินใบ กินใบกินยอด มันสิเป็นแบบใบแห้งๆ อะ
เพิ่นเจาะกินบ่แม่
เจาะกินจ้ะ
ครับ มาปีนี้เจอปัญหาแมงหนาม
แมงดำหนาม
อ๋อ
หัวแหลมๆ ยาวๆ
โอ้ บ่แม่นว่าจะบ่มีปัญหาเนาะแม่เนาะ
มี มีค่ะ มีแต่ว่าสวนนี่เพิ่นใส่สปริงเกอร์
อ๋อ ครับผม
รู้สึกว่าสิขึ้นหญ้าคาหลาย
ครับ อ๋อ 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 หดน้ำหลาย
มันก็มีผลเสียอยู่เด้ สปริงเกอร์นี่
ครับ
จากถนนขึ้นมานี่ สองสวนนี่
ครับ
สปริงเกอร์ เพราะว่าเป็นของพี่ชาย ทั้งสองคนนี่เพิ่นสิใส่สปริงเกอร์
ครับ
เนี่ยแหละเจอเนี่ย ปัญหาคือแมงนี่ คือนี่หญ้าคานี่
หญ้าคาขึ้น
แม่น
ครับผม
นี่หมู่นี้เฮาบ่ได้ใส่สปริงเกอร์ มันจะบ่มีหญ้าคาก็ต่างกันอยู่เด้
ต่างเนาะแม่เนาะ
แม่น
กับสวนของแม่คือกันเด้ ฝั่งนั้นจะเป็นหญ้าธรรมดาจังซี่เนาะ
ของแม่สิมีหญ้าคาขึ้นมาหน่อยหนึ่ง คือมันลามมาจากสวนทางข้าง
โอ้ ครับผม มันลามมาหรือว่ามันอยู่หม่องแล้วแม่
มันลามมา ลามมา
อ๋อ
นี่เด้อ ระวังบ่ขี้อ่อนนี่ถือขา
ครับ
มันลามเข้ามา
โอ้ เพิ่นก็ลามมาคือกัน
แม่น
ครับผม อู้ ป่าพร้าวย่างมานี่บ่น้อยเด้อพี่น้องเด้อย่างบ่สุดเลยล่ะ
ก็เมื่อยหนึ่ง
ครับผม <laughs> โอ้ แต่ว่าป่านี่ผัดหลายแถวเนาะแม่เนาะ
จ้า นี่ล่ะความคิดที่จำไว้ก็สิเอามาต่อนี่ล่ะให้มันเต็ม
ครับ โอ้ เฮาเริ่มปลูกแล้วตัวนี้แม่
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ครับ โอ้ ม่วนเฮาชำไว้ เฮาก็เอามาผีนำแน่
แม่น แม่น
ครับ ก็จะให้เป็น
ลงแถวน่ะนำ
ป่าพร้าวมาทางอีกเด้อครับเด้อ แม่น อู้ พี่ครับพี่น้องสุดแล้ว โอ้ย ไกลแฮงครับคุณ บ่แม่นสิกิโลกว่าอยู่บ่แม่ ถึงบ่ครับ
บ่ฮอดดอก
<laughs> บ่ฮอดดอกแม่แล้วว่า โอ้ นี่ระบบน้ำเฮาก็อยู่พี้
จ้า อยู่พี้มีอีก
ครับ เจาะน้ำเลย เลิกบ่แม่นี่
12 เมตรค่ะ
12 เมตรเด้อครับเด้อ ใส่น้ำหมู่แบงเลย ครับผม ค่าน้ำค่าไฟเฮาก็ถึง 300-400 บ่แม่น
นี่ล่ะ อยู่ 400 กว่าบาทนี่ โอ้ สวนบนนี่
สวนบนนี่ สวนล่างแน่
สวนล่างก็เฮาได้อยู่ได้ใช้นำเนาะ
ครับ
มีของครอบครัวนำมันก็ นี่ล่ะหม่องละ 400 กว่าบาทนี่ล่ะ
ครับผม นี่ครับพี่น้องก็ถือว่าบ่เปลืองเนาะแม่เนาะ
จ้า บ่ถึงกับว่าเปลืองหรอกค่ะ
ครับ
เพราะว่าเฮาก็คิดใส่ว่า เขาก็ต้องการอยากกินน้ำคือเฮา <laughs> เฮาให้เพิ่นก่อน
ครับผม
เพิ่นจั่งสิให้เฮาคืนมา
ครับผม เฮาต้องให้น้ำเพิ่น ให้ปุ๋ยเพิ่น
แม่น
ครับ แม่ครับ บาดฝุ่นปุ๋ยนี่ สวนเฮาหลายๆ นี่ เฮาใส่จั่งใดครับบาด
ก็ประมาณตกต้นละกิโลก่อน
โอ้
ไล่เอาต้นละกิโลก่อน
ครับ
เกลือก็กิโล
ครับ
เกลือ ใส่เกลือปีละสองเทื่อ
เป็นเกลือหยังครับแม่บาด
เกลือนี่ เกลือนี่เขาเอิ้นเกลือหยังเม็ดทรายใหญ่ๆอะนะ
เกลือบักเม็กบ่แม่
ที่เขาเอาไปอัดน้ำแข็งไอ้ใส่กับไอ้ไอศกรีมอะนะ
เกลือบักเม็ก ครับ
เออนั่นล่ะใส่เกลือม่วนนั่นล่ะ
อ๋อ ครับคล้ายๆกับแม่นล่ะผมว่าเกลือเม็กที่เขาเจ้าใส่ปากพร้าว
เออนั่นล่ะเพราะว่าบ่รู้จักชื่อแม่นเม็ดใหญ่ๆ
ครับเม็ดใหญ่ๆนะแม่ ครับ โอ้เราก็ซื้อมาเลยบ่แม่
ซื้อมาจากพู้นล่ะ
เป็นถุงบ่ครับหรือว่าจั่งใด
เป็นกระสอบเลย
โอ้ซื้อมาเป็นกระสอบสอบหนึ่งจักบาทครับบาด
เราซื้ออยู่พู้นมันบ่แพงเดะเราซื้อมาจากนาเกลือ
ครับ อืม
เพราะว่าอยู่แถบทางพู้นไปเที่ยวทางพู้นเราก็ซื้อมาแต่โซนทางพู้นนะเอามาแต่พู้นเลย
ครับ เอามาแต่พู้นเลย ครับเพราะว่า
สอบละ 100
ป่าพร้าวนี่เพิ่นมักเค็มอยู่แล้ว
แม่นๆๆก็หน้าฝนเรานี่ก็บ่มีหยังดอกก็สิได้มาตัดหญ้า
อืม ครับ ครับ
กับเอากาบใดที่เพิ่น เราดึงว่าเพิ่นหลุดได้ก็คือเอาออกถ้าเพิ่นบ่ทันหลุดอย่าไปยุ่งเอาออกบ่ได้
ครับผม โอ้ บ่ครับแม่ โอ้คือก้านเพิ่นนี่ถ้าบ่หลุดบ่ให้เอาออกเลย
ก้านเพิ่นนี่ต้องให้เพิ่น ก้านเพิ่นนี่เราจับเบิ่งถ้าเพิ่นหลุดนี่เราจั่งค่อยเอาออก
จะเอาออก
ถ้าเพิ่นยังเหนียวๆอยู่เราบ่ต้องไปยุ่งเพิ่น
อ๋อคือจั่งซี้เราเอาผ้ามาถางออกจั่งซี้ได้บ่
บ่ส่วนมากบ่ค่อยเฮ็ด
อ๋อปล่อยเลย
เพราะว่ามันสิชะงักเขาว่ามันสิชะงักการเจริญเติบโตว่าซั้น
อ๋อครับผม ก็คือเราบ่ต้องมาแตะต้องเพิ่นเลย
แม่นบ่ต้องแตะต้องก็คือเขาอยู่จั่งซี้ก็อยู่จั่งซี้ไปเราไปจับเบิ่งแล้วถ้าเพิ่นหลุดออกมาก็คือจั่งเอาออก
ครับ อ๋อเราก็จั่งเอาออก
แม่น
ครับผมป่าพร้าวต้องแบบนั้นบ่แม่
เบิ่งต้นนี้ก็สิกลายพันธุ์แล้วนี่
อืม
ต้นนี้กลายพันธุ์แล้ว
เราสังเกตได้เลย
แม่น
ง่ายๆเลย
นี่ลักษณะสวนนี่สวนนี้นี่สิบ่กลายพันธุ์เนี่ย
อ๋อเบิ่งใบ
มันถี่
แคบ ครับ
ข้อมันถี่กันใบสั้นใบสั้นแล้วถี่
ต่าง อืม ครับ
เนี่ยแบบนี้นี่จะบ่กลายพันธุ์
อืมเบิ่งได้ง่ายๆเนาะแม่เนาะ
นี่ลักษณะนี่คือกลายพันธุ์แล้วนี่ต้นนี้
โอ้ขนาดเราไป สวนแท้ๆ
สวนเดียวกันสวนเดียวกัน
<laughs> ยังได้กลายพันธุ์มา
นี่ ที่ปลูกอยู่นี่นี่270ต้นนี่รวมแล้ว270ต้นคือจากสวนเดียวกัน
ครับ อืม
เอาพันธุ์มาจากสวนเดียวกัน
สวนเดียวกันทั้งเบิดเลย
แล้วก็ยังมีกลาย
กลายพันธุ์คือเก่า
<laughs> ตัวนี้กลายตัวนี้บ่กลายนี่
ครับ ครับ
แล้วแต่ไผสิดวงดี
อ๋อ
ว่ามันไปลงพื้นที่ของผู้ใดสิได้บ่กลาย
ครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเราก็ยังได้ขายผลผลิตคือเก่าบ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะ
แม่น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 
ครับผมก็กลายพันธุ์มาก็เป็นบักพร้าวคือเก่า
เนี่ย เออนี่ๆก็เกือบกลายคือกันเดะนี่แต่ว่าก็เพิ่นก็ออกจั่นแล้วนี่
โอ้ครับ อ้อแต่ว่าเพิ่นก็ใบสั้นเนาะแม่เนาะ
แม่นๆใบสั้นเขา
ต่างกันเด้อพี่น้อง
มันต่างกันอยู่
สังเกตได้ง่ายๆเลย
นี่ไงแมงดำหนามนี่
อืม
นี่ใบเขาจะเป็นแนวนี้นะ
อ๋อนี่บ่ครับ
นี่แหละปัญหานี่
ปัญหาหลักๆคือจั่งซี้เลย่
ใช นี่ปัญหาหลักนี่
ครับเรามีแนวแก้แล้วบ่แม่บาด
แนวแก้ตัวนี้ล่ะที่แก้บ่ได้เพราะว่าเพิ่นมียาฉีดอยู่แต่ว่าบ่กล้าฉีด
อืม ครับ
เพราะว่ามีเด็กน้อยขึ้นมาเวลาเรามารดสวนเราก็มีเด็กน้อยมาย่างเล่น
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ ตาเพิ่นก็ไปเปลี่ยนไตมาเราก็บ่กล้าใช้สารเคมี
ครับผม อ๋อ
ก็เลยปล่อยธรรมชาติเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นออกมาใหม่แล้วน่ะเพิ่นก็หายแล้วนั่นน่ะ
ครับ อ๋อครับ ครับๆโอ้
ฝนตก
ตรงนี้ก็คือผู้ใดมีความรู้ก็แนะนำแหน่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ว่าแก้ปัญหาจั่งใดถ้าผู้ใดปลูกบักพร้าวคือกัน
ๆนี่ล่ะตัวนี้ล่ะตัวแมงดำหนามนี่แหละคือบ่รู้ปัญหาเพิ่น
อ้อนี่แหละครับพี่น้องครับหากผู้ใดมีความรู้เรื่องกับ
จ้ะ แม่นแม่น
ต้นมะพร้าวเป็น
จ้ะ
แบบนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะๆๆจ้ะ
ก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ พอได้ให้รู้นำแหน่
นี่ๆๆตัวนี้ของแท้นี่
โอ้นี่ครับบ้านแพ้ว
<chuckles>
ของแท้เลยนะครับเด้อ
นี่สิได้ต้นนี้แล้วสามต้นนี่สองต้นทั้งหน้านี่ล่ะที่ได้กินหน่วยคัก
อืม ครับ ครับผม
เพิ่นออกทลายใหญ่
ได้กินก่อนหมู่แล้ว
แม่น แล้วก็มีโซนพุ่นริมสุดพุ่นน่ะสิออกเกือบจะแทบทุกต้นเลยนั่น
ครับผม อืมครับ
ริมทั้งพุ่นนะ นี่ต้นนี้จะเป็นก้นจีบแท้เลยเนี่ย
ครับผม
ที่เห็นเพิ่นออกหน่วยมานี่
เฮาได้ซีมแล้ว
ได้กินแล้วน้ำหวานน้ำหอมน้ำหวานต้นนี้นะ
<laughs> ครับผม กินแล้วน้ำหวานน้ำหอมนะครับเด้อ
จ้า
ต้นทางนี้ครับผมต้นนี้ก็กำลังจะ
ต้นนี้ก็ได้กินแล้วแต่ว่าก็บ่สู้ต้นนี้
อ๋อเฮาก็ซีมต่างกันเลย
แม่นจะต่างกันอยู่
ครับผม
ความแตกต่างเพิ่นก็มีอยู่
ครับนี่แหละคือความสุขของเฮาเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ได้ปลูก ผลไม้
แม่น
<laughs> ได้กิน
เออเพราะว่าเห็นแล้วนี่ม่วนเฮามาปลูกไว้มีเงาะมีลองกอง
ครับ
มีไอ้อิหยังเกาะ มะยงชิด
ครับผม
ก็
แซมใส่
แซมได้อยู่แต่ว่าต้นมะพร้าวเพิ่นใหญ่แล้วอะมันบ่ได้ผลในม่วนนั้นนะ
ม่วนนั้นบ่แนะนำ
บ่แนะนำ
<laughs>
บ่ให้แนะนำว่าถ้าปลูกบักพร้าวก็คือบักพร้าวไปเลยแต่ต้นเพิ่นน้อยๆเหมือนเฮามาแซมได้
อ๋อครับ โอ้ได้ๆตอนนั้นบ่แม่
บัดทีนี้มันใหญ่ขึ้นมาต้นนี้เพิ่นเอาเบิด <chuckles> เพิ่นกินพื้นที่เบิดเพิ่นงำแล้ว
ครับผมเพิ่นงำ ครับผม
วันนั้นก็คือปลูกต่างหากแล้ว
ครับผม โอ
นี่ล่ะม่วนกล้วยนี่ก็สิได้เอาออกหมดแล้วนี่ขึ้นโคนแล้ว
้ ครับ ครับหลักๆนี่ก็คือการเฮาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเฮาก็ต้องวางแผนไว้ก่อน
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
ครับผมค่อยสิมากลับมาอยู่บ้าน
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
ได้คือแม่นี่เนาะ ครับผม
ถ้าว่าซั้นมันเสียเวลา
อืม
เราขึ้นมาแล้วเราจั่งมาเริ่มต้นเฮ็ดนี่มันก็บ่ทันการ
ครับ เฮาลงทุนเริ่มแรกนี่หลายบ่แม่นี่บักพร้าวเฮา
ถามว่าหลายบ่ ก็หลายอยู่เดะก็หนักเติบอยู่คือกัน
อืม ครับ
เพราะว่า พันธุ์มันแพงแรง
โอ้แต่ก่อนบ่แม่
ก็ต้นละ100อะพันธุ์มันต้นละ 100
โอ้แต่ เริ่มแรกนั่นร้อยเลย
ต้นละ100 <chuckles>
ครับบัดหลังๆมานี่เฮาจั่ง
หลังๆมานี่ค่อยถูกช่วงโควิดน่ะถูก
อืม ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็สิเริ่มแพงอีกแล้ว
อืม
หลังจากนี้ไปคือสิแพงเพราะว่าบักพร้าวอ่อนเรามันแพงแล้วบักพร้าวแก่มันก็บ่มี
ถึง อ๋อครับ ครับ
สิจะไปเฮ็ดพันธุ์เดะบัด
อืมมันก็ขึ้นๆลงๆคือกัน
สิเป็นแนวนั้น แม่นแม่นแม่น
ครับผม
หาพันธุ์เสิร์ชหาจนว่าเดะจั่งได้
ครับ โอ้ซั่วเราสิได้คือกัน
แม่นกว่าสิได้
ครับผม
บัดเราไปบ่ถูกจังหวะที่สวนเขาขาย
ครับ อืม นี่แหละเนาะแม่เนาะการเรา
แม่น
ค่อยสิกลับมาจากกรุงเทพ คือของแม่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น แม่น
ตรงนี้ก็ต้องวางแผนกันก่อน
แม่นค่ะ
ค่อยกลับมา
แม่นแม่น
บ่แม่นว่าจะมาเลย
มาเลยแล้วมาเริ่มต้นใหม่มันกว่าสิได้ผลมันก็
อืม ครับผม
สุญญากาศเนาะมันก็โดนเติบ
ครับ ตรงนี้ก่อนแม่สิตัดสินใจมาเฮ็ดปากพร้าวนี่จักปีแม่เราจั่งได้มาปลูกบักพร้าว
กว่าสิตัดสินใจบ่ก็ หลายปีอยู่รวมพี่รวมน้องกันมาเอาป่าลง
อืม ครับ
เอามาผู้เดียวก็กำลังบ่ถึงคือกัน
ครับ
พี่ชายเพิ่นชวนมาเอาลง
อืม
เอาป่าลงเราไปเฮ็ด ไปปลูกหยังก็ไปปลูกซะเถาะเราว่าซั้นก็เลยได้มาร่วมมือร่วมใจกันมาเฮ็ด
ครับ ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นนำแม่เพิ่นแล้วนะครับเนาะแม่ครับบาดนี้สุดท้ายนี่แม่สิมีหยังอยากจะฝากบ่ครับผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรใหม่ๆนี่ครับแม่
กำลังอยากคิดว่าอยากมาเฮ็ดให้มาโลดลงมือไว้ก่อน ถ้าบ่ลงมือทำก็บ่พ้อความสุข
ครับผม
<laughs> คิดว่าน่ะมาโลด
ครับผม
ถ้าคิดว่าอยากทำ
ครับเดี๋ยวเราก็จะได้ความสุข
แม
กลับ่มานะแม่เนาะ
น ถามว่าสุขบ่สุขเนี่ยเห็นแบบนี้เรามีความสุขเดะ
ครับผม ครับผม
สุขหลาย
นี่ นี่แหละ
<laughs>
นี่แหละคือกำไรของเรา
แม่นกำไรชีวิต
<laughs> ครับผม
ยังบ่รู้หรอกว่ามันสิเป็นจั่งใดให้เราแต่ว่าเราเห็นมันออกหน่วยเราก็มีความสุขแล้วล่ะ
อืม ครับผม
เออ มันก็บ่ทันถึงกับว่าสิแบบหลายแต่ว่าต้นนี้
นี่แหละครับพี่น้อง อืม
สวนนี้ออกหลายแล้วนี่
ครับ
ทะลาย7-8หน่วยนั่นหลายแล้ว
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็ตัดขายไปแล้ว
ครับ
อืม
นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นนำแม่เพิ่นแล้วเนาะแม่ครับบานนี้แม่มีเบอร์โทรบ่ครับบาด
อ๋อเบอร์โทรบ่คะ
ครับผม
เบอร์โทรก็092
ครับ
092 564 6155
ครับหากผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากแวะมาเล่นนำแม่เนาะ
จ้ะๆๆจ้า
ครับผมก็มาเล่นนำแม่ได้หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็มาบ่ได้ก็โทรมาเล่นนำแม่ได้
จ้าได้ๆค่ะได้
แลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะแม่น
นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นนำแม่เพิ่นแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องนะครับเนาะก็ขอบคุณแม่หลายครับที่ให้ชมสวนขอบคุณครับครับผม
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปนี้พี่น้องมาเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ